สวัสดีครับพี่น้องครับโอ้ยเสียงไก่แต่สุดๆ บ่าวอีสาน 3ป.ครับมื้อนี้พี่น้อง มาเขาเบิ่งครับพี่น้อง สิเฮ็ดหยัง สิสมมือให้เบิ่งครับมื้อนี้ครับสมมือลำตัวบั้งไฟครับ สูตรไข่ บ่าวอีสาน 3ป.ครับ อันนี้กำลังตำขี้เกียจอยู่ ขี้เกียจ ก็เฮ็ดทุกอย่างแหละครับเคยเฮ็ดแบบหยาบ เฮ็ดแบบหยาบแบบละเอียดเฮ็ดแบบเป็นก้อน แต่ผมว่าบ่สู้แบบฮ้อนผาแง่งเอาไป
สัดส่วน
ผมว่าเด้ อึด เดี๋ยวผมสิ ตำแล้วฮ้อนแล้วเดี๋ยวผมสิไปสั่ง ว่าสิใส่อัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ แบบไอ้ สวิง ฮ้อนมากก็เคยเฮ็ดแล้วเฮ็ดแบบมันขี้เกียจหยาบๆก็เฮ็ดมาแล้วนะครับ แต่ผมว่ามันบ่สู้อันนี้ นะครับ อันนี้สิสมให้พี่น้องเบิ่งก่อน อันนี้สิเฮ็ดโลนึงนะครับ ผสมโลนึงก่อนนะครับพี่น้อง เม่นมาว่า โอ้ยเฮ็ดผสมมือให้เบิ่งแหน่มันสิยากครับพี่น้อง <laughs> เอาขี้เกียจกับถ่านนี่แล้วมาใส่กันโลด <laughs> ภาษาผสมมือเนาะ เดี๋ยวอัตราส่วนสิ
ในเมื่อ
สั่งให้เบิ่งนำนะครับ
เพิ่นขอเข้ามาเฮาก็ต้องจัดให้
สร้างปิ่งก็บ่เห็นหน้าสร้างปิ่งเลย
บ่
นะครับ เราไปจะสั่งให้เบิ่งนะครับ ขี้เกียจนะครับขี้เกียจ1 โลนะครับ นี่นะครับ1 กิโล ต่อทาน นี่ทานนะครับ ต่อทาน 2.3 นะครับ 2.3 ขีดนะครับ โอเคครับ เกียร์โลหนึ่งต่อทาน 2.3 หลังจากสั่งมาพี่น้อง ขี้เกียจนะครับ1 กิโลนะครับ สำหรับไปเฮ็ดผู้ไปเฮ็ดหน่อยๆก่อน ต่อทาน 2.3 ขีดนะครับขี้เกียจ1 กิโลต่อทาน 2.3 ขีด เอาวิธีสมครับ เอาไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่ขี้เกียจไปเลย อันนี้สูตรบั้งไฟ <coughs> พวกคุณนะครับ อันนี้น้ำแดงนะครับ
น้ำแดงนี่บ่แม่น
น้ำแดง
สูตรบ่ล้างนี่น้ำยาบ่ล้างนี่
สูตรล่างอยู่ครับอันนี้สูตรล่างอยู่ ใส่น้ำแดงเข้าไปนะครับ ใส่ประมาณซ้ำกับน้ำ เพราะมันสุ่มๆนะ นี่นะครับ
ผมมีสั่ง กะเอาเลย
บ่สั่งครับ กะเอาครับ เพราะมันสุ่มๆนะครับ มันสีซุ่มๆเปียกๆน้อยนึง น้ำมันสิติดมาน้ำเหล็กอัดครับถือว่าได้การแล้ว มันสิ ซุ่มครับพี่น้องนี่ นี่ซุ่มนะครับ น้ำแดงนะครับ แต่ผมก็สิใส่อีกจักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าทานห้องมันแห้งครับ ทานมันแห้ง ใส่อีกหน่อยนึง
บ่เก่งนะครับแต่หันมักเฮ็ด
บ่เก่งครับบ่เก่ง
อ่ะว่าไปครับอันนี้
นะรายการมาเนี่ย ที่หลายท่าน 2.3 ครับ 2.3 ขีดนะครับ ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ด ได้หลายกัน ถ้าเฮ็ดกี่เกียร์2 โลกะ ใส่ทานเท่าไหร่4.6ผมว่ามันขึ้นนิ่มครับ ทานตัวนี้
บังไฟไปเรื่อยเนาะ
ครับ ทานอันใหม่ของผมเนี่ยใส่ทาน ไม่ขามเปียว่าท่านครับ ต้นก็จังกกแก่ ไม่ขามเปียเป็นเครือ สมไปเรื่อยครับ สมไปจน สมมือต้องเข่าครับ แม่นสร้างปิงเด้ <laughs> สร้างปิงเนี่ยสมแล้วเด้อ <laughs> เห็นอยู่ต้นบังไฟเพิ่นไม่ได้สักเบา <laughs> บังไฟสร้างปิงเพิ่นสมมือเนาะ เฮ็ดบังไฟมันเฮ็ดยากครับพี่น้อง แต่สิเฮ็ดนี่เฮ็ดให้มันดีๆโลด แต่สิไปลองเบิ่งครับ จุดแล้วอันผสมแล้วต้องเฮ็ดหยัง <laughs> ลอง <laughs> นี่
กินแห้งเลย
ฮะ
อยู่หลุดรถมาก
รถมากรถนะ โอ้ลมเหรอวะ
โอ้แรงแรง ครับ
มันควรนะบน
ควรครับ
ควรอุดแล้ว เบิ่งขี้ฟ้าครับขนาดจุดซ้ำนี่ขี้ฟ้ามันนะครับเดี๋ยว มีสำนีครับพี่น้องคลิปผสมมือสำหรับไข่บ่าวอีสาน 3ปอเฮานะครับ โลนึงต่อไปก็สิไปอัดนะครับไปจุดบุญเบิกบ้านครับ เดี๋ยวบุญเบิกบ้านที่ นำเลื่อนคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งคือกันนะครับบุญเบิกบ้าน
เอาเนี่ยหาไม่เพิ่น สงสัย สมแล้วแนวนี่เอาไปอัดเลยเด้บ่นี่
ได้เลยครับแห้งดีครับเนี่ย เอาไปอัดเลยนี่ ผมก็สิเอาไปอัดเลยนี่ ผมนี่ ถ้าอัดตอนนี้บัดนี้ถ้าโดนๆไปอากาศมันยังร้อนเนาะครับมันแห้งสิ แห้งมันแห้งแล้วมันแห้งพี่น้องมันบ่คือสูตรบ่ล้างเพิ่นเด้ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับพี่น้องครับพบกันคลิปใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณครับ